กราบสวัสดีคุณครูชาวลิต ป้อมาสานะครับ กระผมนะครับนายพงศธร จันสุกสีนะครับ วันนี้นะครับจะมา present เรื่องบ่อเกิดของศาสนานะครับ การทำให้เกิดศาสนานะครับ เกิดขึ้นได้หลากหลายประการมากเลยนะครับ หรือจะเกิดขึ้นจากประชาชนนะครับ หรือกลุ่มเล็กๆต่างๆนะครับ หรือสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ รอบตัวนะครับ ที่ทำให้เกิดการโน้มน้าวความเชื่อสิ่งเหล่านั้นนะครับ หนึ่งนะครับความกลัวนะครับ เมื่อคนเรานะครับเกิดความไม่รู้นะครับ เมื่อเห็นปรากฏการณ์เหล่านั้นนะครับ ก็จะทำให้เกิดความกลัวนะครับ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะเกิดจากปรากฏการณ์ทางภัยธรรมชาตินะครับ หรือสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะครับ เช่นนะครับ ฟ้าร้องนะครับ ลมฝนนะครับ พายุนะครับ หรือดินถล่มนะครับ เมื่อคนเรานะครับเกิดความกลัวนะครับ จึงต้องขวนขวายหาสาเหตุนะครับ เมื่อหาสาเหตุได้นะครับ ว่าสาเหตุนั้นเกิดจากพระเจ้านะครับ จึงมีการบนบานศาลกล่าวเกิดขึ้นนะครับ ว่าสิ่งเหล่านั้นนะครับ เกิดจากพระเจ้านะครับ จึงไปบนบานว่าขอให้สิ่งเหล่านั้นนะครับ ยุติลงนะครับ ขอยกตัวอย่างนะครับ การทำให้สิ่งนั้นยุติลงนะครับ หรือการยกตัวอย่างอีกเช่นหนึ่งนะครับว่า สมมุติว่าฟ้าผ่าลงมากลางหมู่บ้านนะครับ ที่บ้านบ้านดึงนะครับ นั่นทำให้คนเรานะครับ คิดไปต่างๆ นานานะครับ ว่าเกิดสิ่งโชคไม่ดีเกิดขึ้นนะครับ นั่นทำให้คนเราเกิดการวิตกกังวลนะครับ และจึงไปบนบานศาลกล่าวนะครับ หรือการทำบุญส่วนกุศลนะครับ เพื่อให้เกิดความสบายใจเกิดขึ้น การทำให้หลุดพ้นจากความทุกข์นะครับ การทำให้หลุดพ้นจากความทุกข์นะครับ เกิดขึ้นได้จากการนั่งสมาธิหรือการเดินจงกรมนะครับ หรือการฟังบทสวดมนต์นะครับ แต่สาเหตุที่ทำให้เกิดจากความทุกข์นั้นก็คือ การทำให้วิตกกังวลหรือการคิดเอามากนะครับ กับเรื่องสิ่งเหล่านั้นนะครับ การไม่ปล่อยวางนะครับนั่นทำให้คนเรานะครับ เกิดความทุกข์ในจิตใจนะครับ และหาทางออกไม่ได้นะครับ จึงมีการหาทางออกเกิดขึ้นนะครับ โดยการพึ่งหลักคำสอนของศาสนานะครับ ว่าการทำให้เกิด การหลุดพ้นนั้นๆนะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ว่าคนเรานะครับ เมื่อเกิดความทุกข์นะครับ ต้องการหาสิ่งเหล่านั้นนะครับ เพื่อเป็นทางออก นะครับ สภาพทางสังคมนะครับ สภาพทางสังคมนะครับ เมื่อเกิดสิ่งที่เรียกว่าบ่อเกิดศาสนาเกิดขึ้นนะครับ หรือศาสนานะครับที่คนเรานะครับ นับถือความเชื่อขึ้นมานะครับ นั่นแหละครับนั่นก็คือการทำให้เกิดความมีกฎระเบียบภายในสังคมมากขึ้นนะครับ คนเรานะครับเป็นไปในทางเดียวกันมากขึ้นนะครับ ไม่มีการแตกแยกหรือแตกแถวการประท้วงหรือการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นนะครับ การไม่เห็นด้วยก็จะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ ในกลุ่มหมู่คนนี้นะครับของประชาชนที่เกิดขึ้นนะครับ หรือเรียกว่าการเลื่อมใสนะครับ หรือ veneration นะครับ ความศรัทธา ความนับถือและความเชื่อนะครับนั่นทำให้เกิดขึ้นภายในสังคมมากขึ้นนะครับ และทำให้สังคมของเรานะครับน่าอยู่มากขึ้นนะครับ ไม่มีการแตกแยกไปจากไหนแล้วนะครับ กระผมนะครับนายพงศธร จันสุกสีนะครับ ขอจบการเสนอ